بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับท่านพี่น้องผู้ฟังที่เคารพ จากฤดูร้อนก็กำลังจะเปลี่ยนไปเป็นฤดูฝนนะครับ แต่ว่า ฝน มันก็นำมาซึ่งความชุ่มฉ่ำ และบางครั้งก็นำมาซึ่งภัยพิบัติเพราะไม่ได้มาเฉพาะน้ำฝน มันจะเป็นพายุนะครับมันจะเป็นสายฟ้ามันจะเป็นลูกเห็บ จนกระทั่งให้บ้านเรือนรถยนต์ต้นไม้โค่นแล้วก็เกิดภัยอันตรายแต่อิสลามก็สอนให้ไว้ว่า ให้กล่าวขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อฝนมันมากเกินก็ขอให้อัลลอฮ์ย้ายเอาน้ำฝนไปตกในที่ที่ต้องการน้ำฝน เมื่อพายุ แรง เกิดขึ้นจะทำให้เกิด ภัยพิบัติก็ให้ขอดุอาจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอัลลอฮุมอินนี อัสอัลุกะมินคอยริฮาริริยะฮ์ วะคอยริมาฟีฮาวะคอยริมาอุมิรัตบิ วะอูซุบิกะมินชัรริ ฮาวะชัรริมาฟีฮาวะชัรริมาอุมิรัตบิ อาจจะเร็วสักหน่อยทันทีไม่คุ้นเคยก็จะต้องพยายามนะครับก็ไปอ่านดูตามหนังสือดูอานะครับโดยเฉพาะค่ายอบรมต่างๆก็จะจัดพิมพ์แล้วก็บางทีก็สอนเด็ก ฤดูร้อนให้ท่องจำดูอาต่างๆก็อาจจะมีดูอาบทนี้จำอยู่ด้วยเกิดลมเกิดพายุเกิดสายฟ้าไม่ใช่อาซานครับบางคนอาซาน ไม่ใช่เอาปืนมายิงไม่ใช่ครับขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮ์เป็นเจ้าของสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ขอเป็นเจ้าของน้ำฝนเป็นเจ้าของสายลมเป็นเจ้าของสายฟ้าก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดุอาขอฝน อัลลอฮุม มัสกินาวะอะกิสนาวะลาตัจอัลนามินัลกอนีตีนง่ายๆอัลลอฮุมมัสกินาวะอะกิสนาวะลาตัจอัลนา มินัลกอนีตีนนี่ขอฝนเวลาละหมาดอิหม่ามก็จะอ่านอย่างนั้น เมื่อฝนมาก ก็ขอดุอาให้ฝนหยุด อัลลอฮุมะอะลัยกะ บิลอะคาดีมก็คือขอให้อัลลอฮ์ ย้ายน้ำฝนนี้ ไปยังที่อื่นที่ไม่มี ผู้คนไม่มีบ้านเรือนที่จะถล่มไปอยู่ตามไหล่เขาหรือตามท้อง ลำธารนะครับหรือแม้กระทั่ง เกิดพายุฝนลมมาเกรงว่าจะเกิดความไม่ดีก็ขอดุอาอย่างที่บอกไปแล้วก็ว่าง่ายๆอัลลอฮุมมะ อินนี อัสอะลุกะ มิน คอยริฮา วะคอยริมาฟีฮา วะคอยริมาญะบัลตะฮาอะลัย อัลลอฮุมมะ อินนีอะอูซุบิกะ มินชัรริฮา วะชัรริมาฟีฮาวะชัรริมา ญะบัลตะฮาอะลัย นี่ก็เป็น แนวทางของศาสนาที่บ่งชี้เอาไว้นะครับ ซึ่ง การขอที่มุ่งตรง ด้วยจิตใจสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น มันจะเป็นผลนะครับ ซึ่งอัลลอฮฺก็จะส่งให้ ตามที่ มีจิตใจแล้วก็วาจา ขอนั้น ฟัดอูนีอัสตะญิบละกุมโดยรวมๆพระองค์ได้บอกเอาไว้อย่างนั้นนะครับเพราะนั้นทุกครั้งที่เราอัดอั้นตันใจจากความทุกข์ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นก็ให้ยกมือขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โดยหลักฐานรวมๆกว้างๆนะครับ อัลลอฮฺทรงเมตตา พี่น้องครับ ในเรื่อง ของ การขอดุอาเนี่ย เป็นหน้าที่ ของมุสลิมที่จะต้องกระทำนะครับ เพราะคนที่ไม่ขอดุอานี้ ทะนงในตนเองนั้น เป็นส่วนหนึ่งของคนที่ตะกับบรเป็นคนที่มุอญิบุนบินนัฟส์ก็คือทะนงตน ว่าดีแล้ว ได้แล้วจะขออะไรอีกไม่ใช่ครับ ท่านนบีเองดีแล้วหรือยังดีท่านนบีเองเป็นผู้ศรัทธาไม่สูงสุดตักวาไม่มีใครเท่า แต่ท่านนบีบอกว่าอัสตัฆฟิรุร็อบบี ฉันขอลูกโทษจากพระผู้เป็นเจ้าของฉัน ในแต่ละวันน่ะ เป็นร้อย บางครั้งบอกว่า70โอ้โห หมายถึงความ นอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการตลอดไม่มีคำว่า จบไม่มีคำว่าพอไม่มีคำว่าดีแล้วต้องการในเรื่องที่ดีตลอดเหมือนกับหะดีษซอฮีห์บางบทที่พูดเอาไว้ผมก็บอกประจำเพื่อย้ำความเข้าใจต่อท่านทั้งหลายนะครับว่าไลยัชบะมุมินุน ผู้ศรัทธาคนหนึ่งนั้นจะยังไม่เต็มอิ่ม มินคอยริน จากสิ่งดีที่เขาได้กระทำไป ละหมาดดีไหมดี ละหมาดฟัดดูแล้วก็ยัง ต้องการที่จะทำสุนัตเพิ่มเติม และรู้ไหมสุนัตที่มันมีราคาแพงสุนัตไหนอะ นอกเหนือไปจากกอบเลียบะเดียก่อนหลัง สุนัตฟะญัด สุนัตดุฮา สุนัตวิตรี และโดยเฉพาะสุนัตฟะญัรเนี่ยนบีไม่เคยทิ้งเลยไม่ว่าจะเดินทางหรืออยู่ประจำที่ทำตลอด เป็นตัวรักษาริซกีเป็นตัวรักษาบารอกัตให้เกิดขึ้นกับผู้กระทำ ที่จะยกระดับ ให้เป็นคนที่อัลลอฮ์โปรดปรานนะครับละหมาด ดุฮานี้ เรียกว่าคนที่ทำเป็น คนที่ทำการละหมาด อาวาบและอายุบก็เป็นคนหนึ่งที่อาวาบก็คือจิตใจผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์มุ่งตรงสู่อัลลอฮ์ขออะไรต่อมีอะไรจากอัลลอฮ์และท่านก็เป็นคนขยันหมั่นเพียรจนกระทั่งร่ำรวยมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ถูกทดสอบด้วยกับการให้ทุกสิ่งทุกอย่างหมดไปก็จาก ครอบครัวแม้กระทั่งลูกก็หมดแต่นั่นแหละครับท่านเป็นคนอาวาบ อยู่กับการรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ตลอด ไม่ขาดไปจากพระองค์แม้แต่เสี้ยววินาทีนะครับ ร่างกายกระดิกกระเดี้ยไม่ได้ด้วยความเจ็บป่วยก็ยัง สรรเสริญอัลลอฮ์ทำการละหมาด สุดท้ายก็ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาหมดแม้กระทั่งภรรยามาตัดพ้อต่อท่านบอกว่า อายุบเป็นถึงนบีของอัลลอฮ์ ทำไมไม่ขอต่ออัลลอฮ์ ให้ได้มาซึ่งความดีให้ได้มาซึ่ง การฟื้นหายให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินที่สูญไป อายุบบอกกับ ภรรยาว่า เรามีความสุขไหม มีความสุข มีมานานไหม 70-80 ปี แล้วเรามีความทุกข์ขณะนี้ กี่ปีแล้วประมาณ 17-18 ปี อายุบก็ตอบว่ามันไกลกันเหลือเกิน กับที่มีความสุข และมาเทียบกับความทุกข์ที่เป็นอยู่ขณะนี้ดูผู้ศรัทธาดูคนอดทนดูคนที่ระงับปากระงับใจ ชีวิตร่อแร่อยู่แล้วก็ยังศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์เพราะฉะนั้น ฉัน จะไม่ทำการขอต่ออัลลอฮ์ปล่อยให้เป็นพระเมตตาของพระองค์แต่ ในเวลาเดียวกันนั้นท่านก็ไม่ลดละจากการกระทำสิ่งที่ดีจากการทำอิบาดะห์จากการซิกรุลลอฮ์ตลอดนะครับ เสร็จแล้วตอบภรรยาว่า ลิลลาฮิ มาอะตอ วะละฮูมาอะคอด ท่านจะคงจะเข้าใจคำพูดสั้นๆนี้แต่ก็ต้องอธิบายอยู่นั่นแหละครับลิลลาห์ แสดงถึงสิทธิ ของอัลลอฮ์ลิลลาห์ เราอ่านลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ์ ในโลกนี้นอกโลกนี้ในดินบนดินบนฟ้าเหนือฟ้าเป็นของอัลลอฮ์ทั้งหมดอิคติซอส ลิลลาห์ ท่านพูดว่าลิลลาห์ เป็นของอัลลอฮ์ทั้งหมดมาอะตอ ในสิ่งที่พระองค์ให้ ร่างกายเราเป็นของอัลลอฮ์ ทรัพย์สินเป็นของอัลลอฮ์ข้าราชบริพารเป็นของอัลลอฮ์ อำนาจวาสนาเป็นของอัลลอฮ์ลูกหลานเป็นของอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นเป็นของอัลลอฮ์น่ะ อัลลอฮ์ให้ เราก็ได้ไม่ให้เราก็ไม่ได้ให้แล้วเอาคืนก็ต้องปล่อยวะละฮูมาอะคอด สองประโยคง่ายๆลิลลาฮิมาอะตอวะละฮูมาอะคอด อัลลอฮ์ มีกรรมสิทธิ์ทุกอย่างและตามที่พระองค์จะทรงให้ และ พระองค์ก็มีสิทธิ์ที่จะเอาคืนไป นะครับลิลลาฮิมาอาตอวะละฮูมาอะคอด หมดเลยครับ ไม่เหลือทุกสิ่งทุกอย่าง เสร็จแล้ว เนื่องจากท่านเป็นคนอาวาบ จิตใจผูกพันอยู่กับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำดีโดยตลอด อัลลอฮ์ก็เมตตาสงสารแล้วก็ เปลี่ยนจากความทุกข์มาเป็นความสุขในฉับพลัน เพราะว่า ป่วยจนกระทั่ง เนื้อหนังมังสามีกลิ่นเน่าเหม็นไม่มีใครที่จะสังคมด้วย และภรรยาที่อยู่ด้วยเมื่อ ต้องไปขายแรงงานเพื่อเอา ค่ายังชีพมาประทังชีพแต่ละวันเมื่อคนทราบก็ ไม่รับไม่จ้าง ก็ย่ำแย่ไป จนกระทั่ง มีอยู่วันหนึ่งภรรยาก็ไปออกหารับจ้างในที่ต่างๆที่เขาไม่รู้เรื่องก็ได้อาหารมาได้ค่ายังชีพมาแต่ละวันไปวันๆมีอยู่วันหนึ่ง นางก็ออกไป แล้วก็กลับมา พอกลับมาก็มาไล่หา ถามคนนู้นคนนี้ ว่าท่าน เห็นคนคนหนึ่งชราป่วย ร่างกายไม่มีใครปรารถนา ว่าเห็นเขาไหม หลายคนก็บอกว่าไม่เห็น ปฏิเสธหมด ทั้งที่อายุก็อยู่ที่เดิมนะครับ ปฏิเสธหมด ไม่เห็น แล้วนางก็ผ่านไปยังที่ที่ เคยมีอายุผู้ป่วยชราภาพ คนไม่เข้าใกล้ ก็นึกไปไม่ดีว่าน่าจะมีสัตว์ร้ายมาเอาไปแล้วมั้งแต่ปรากฏว่าพอเข้าไปไกลๆ ผู้ที่นั่ง อยู่ตรงนั้น ก็ยิ้มออกมา ยิ้มออกมา นางจึงถามว่าทำไมท่านจึงยิ้ม ก็เธอจำฉันไม่ได้แล้วหรือ นางก็งง ฉันนี่แหละคืออายูบ นาง ดีใจสุดขีดแล้วก็ตื่นเต้นว่าทำไมมันถึง แปลสภาพไปได้อย่างนี้อายุบก็ชี้ไปที่แปลงน้ำแปลงหนึ่ง ซึ่ง เป็นบ่อน้ำ ที่อัลลอฮ์ให้เกิดขึ้น ในถิ่นที่ อายุบอยู่นี่มันอยู่ทาง ซีเรีย ด้านบนซาอุดีอยู่ทางเมืองชามนะครับตรงนั้นชื่อว่าฮูรอน ท่านไม่ต้องไปหาหรอกครับเดี๋ยวบอกว่าเอ๊ะไอ้บ่อน้ำกายสิทธิ์นี่มันอยู่ตรงไหนเผื่อไปเจอแล้วจะได้ มหาศาลในเรื่องสิ่งที่ต่างๆไม่ใช่ครับมันเป็นประวัติเล่าไว้อย่างนั้นแล้วก็บอกอย่างนั้นแล้วไม่อยู่ตรงไม่รู้ว่าอยู่ตรงจุดไหนก็ไม่ทราบได้เหมือนกับน้ำดำๆครับเคยมีแล้วก็หายไปแต่หลังจากนบีอิบรอฮีมมาทิ้งปล่อยครอบครัวกับอิสมาอิลไว้ก็ มาลาอิกัตมาขุดเจาะให้ใหม่ก็เลยเกิดเป็นดำๆขึ้นมาทุกวันนี้ อัลลอฮ์สั่งกับผู้ป่วยคืออายุบตรงนั้นว่าอุรกุตบิริจิลิกะ ให้ เอาเท้า กระแทก คนเราร็อกแปลว่าโดดเต้น กระแทกตรงพื้นตรงนั้น จะเป็นมุกตะซัล บาริด มุกตะซันประเสริฐก็ที่เป็นน้ำ ขึ้นมาชำระล้างร่างกายอายุก็ ทำอย่างที่ถูกสั่ง น้ำก็ผุดขึ้นมาก็เอาไปดื่มไปกินไปล้างร่างกายหมดเลยครับ โรคภัยไข้เจ็บที่หาอยู่กลับมาเป็นดังเดิมแถมยังหล่อกว่าเก่าอีก ก็ไปนั่งอยู่ที่เดิมที่ ภรรยา มาเจอนั่นแหละ ก็บอกภรรยาว่าไปที่บ่อนั้นซะ แล้วก็ไปดื่มไปกินไปอาบภรรยาก็ทำตามที่สั่งภรรยาก็ กลับมากลายมาเป็นสาว เบญจเพสดังเดิมนะครับก็มาอยู่ด้วยกันด้วยความสุข มีลูกคืนมาดังเดิมหมด อำนาจฐานะได้มาดังเดิมหมดทุกอย่างเลยอัลลอฮ์ให้ครับ โดยท่านไม่ได้ขอแต่ท่านทำดีทำซิกรุลลอฮ์เป็นเครื่องตอบแทนเหมือนกับนบียูนุส อยู่ในความทุกข์ลงไปในท้องปลานะครับยูนุสบินมัตตา ท่านขอดุอาซิกรุลลอฮ์อยู่ตลอด ท่านพี่น้องก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่าดุอาตนนี้ง่ายๆครับ ลาอิลาฮะอิลลาอันต์ ลาอิลาฮะอิลลาอันต์ซุบฮานักอินนีกุนตุมินัตฎอลิมีน ลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานักอินนีกุนตุมินัตฎอลิมีนครับวันนี้ เวลามันก็จบลงไปก็คงจะต้องมาต่อในเรื่องของนบียูนุสบินมัตตาที่มีดุอาเฉพาะแล้วก็รอดจากท้องปลามาแล้วก็ฟื้นหายมาแล้วก็กลับมาสู่ ราษฎรอย่างเดิมนะครับวันนี้ก็หมดเวลาลงขอจบลงเพียงตรงนี้ก่อนนะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009 8493 999 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม